สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ มาตำแจ่ว มาตำแจ่วกันนะคะ เดี๋ยวขอตัดเห็ดก่อน เห็ดวันนี้ใช้เป็นเห็ดฟางค่ะ แล้วก็นึ่งปลานึ่งผักนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้จะใช้แบบเครื่องนึ่งเอา ทักทายค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดมาสายเนาะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยจะไลฟ์ทิ้งเอาไว้ให้เป็นวิดีโอไปเลยเนาะ ก็วันนี้จะมาตำแจ่วนะคะทุกคน นี่พริกนะคะ หอมกระเทียมอันนี้ก็คือไปใส่หม้อทอดนะคะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ง่ายๆเนาะ ขี้เกียจคั่วนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือบ้านๆเรานี่แหละทุกคน ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วเราจะมาตำน้ำพริกกันนะคะ ก็จะพริกนะคะ หอมกระเทียมเนาะ ใส่หม้อทอดนะทุกคนมันง่ายนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นเห็ด เห็ดอันนี้แม่ก้อยก็ใส่หม้อทอดเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทำง่ายเมนูเนี้ยทุกคน ใส่ปลาทูก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่แม่ก้อยชอบแบบนี้แหละ กินกับปลานึ่งผักนึ่งคืออร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เข้ากันมาก เห็ดนี่ก็เอาใส่หม้อทอดเหมือนกันนะคะ สุกใช้ได้เลย แต่ว่าเขาก็จะแห้งๆเนาะ ไม่เหมือนเอาไปต้มนะคะ ขอตำไว้แป๊บหนึ่ง เห็ดน่ะเราต้องหั่นก่อนนะทุกคนไม่งั้นก็จะตำไม่ค่อยได้หรอก เขาสุกแล้วเขาก็จะมีความแบบ เหนียวๆเนาะ ใช้เห็ดฟางก็ได้นะคะ เห็ดนางฟ้าก็ได้เนาะอยู่ที่เรานะคะ ใส่มะเขือค่ะ มะเขือเราก็จะบี้ๆเขาหน่อย ใส่มะเขือแล้วก็จะมีความเปรี้ยวๆหน่อยนะคะทุกคน ใส่น้ำอุ่นนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ แจ่วปลาร้านะคะทุกคน ผงชูรส เนี่ยปรุงไม่กี่อย่างหรอกเพื่อนๆ ก็จะปรุงประมาณนี้แหละ ถ้าใครแบบนี้ก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงบีบ บีบมะนาวก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่มะเขือเขาก็จะเปรี้ยวแล้วเนาะ ไม่ต้องบีบมะนาวแล้วนะคะ อันนี้เป็นเห็ดฟางนะคะทุกคน เนี่ยดีมากนะคะ เมนูนี้ กินกับไข่ต้มก็ได้นะคะ ปลานึ่ง ผักนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆ น่ากินไหม ขอชิมหน่อย ก็จะมีความขาด ขาดเค็มนะคะ ไม่ค่อยใส่น้ำปลานะ อืม อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาต้นหอมผักชีมาใส่ก่อนนะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ เนี่ยทุกคนเสร็จแล้วแจ่วของเรา <laughs> แจ่วเห็ดของเรานะคะ ทำง่ายนะคะก็คือ ถ้าใครแบบมีคั่วกับกระทะก็ได้นะคะพริกเนาะหอมกระเทียมนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครนะคะแบบว่า มีหม้อทอดอ่ะใช้หม้อทอดก็ได้นะคะแม่ก้อยก็ใช้หม้อทอดนะ หม้ออบลมร้อนอ่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยพริกนะคะแล้วก็ใช้ไฟตัวที่แบบว่าทำพวกไฟอ่อนนะคะพวกทำเค้กอบปลาพวกนี้นะคะ ไฟอยู่ประมาณร้อยหกสิบเนาะ ปลาทูปลาทูก็ใส่ได้หมดนะคะทุกคนแม่ก้อยบางทีก็ขี้เกียจคั่วนะคะก็จะใช้หม้อทอดนี่แหละ มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมนะคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใช้เห็ดฟางนะคะแจ่วเห็ดก็คือแม่ก้อยปรุงด้วยปลาร้าผงชูรสเนาะเพื่อนๆใส่น้ำอุ่นนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำปลาหน่อยนึง แค่นี้นะคะเพราะว่าใส่มะเขือด้วยวันนี้ก็จะ มีความแบบ เปรี้ยวๆมะเขืออยู่แล้วนะคะ นี่อร่อยค่ะเมนูเนี้ย กินกับไข่ต้มปลานึ่งผักนึ่งเนี่ยเข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เห็ดแบบเน้นๆนะคะแต่ถ้าใครแบบว่าอยากอยากได้แบบเยอะๆนะคะก็ใส่พริกหยวกด้วยก็ได้เนาะใช้พริกหยวกได้นะคะ พริกหยวกก็จะใส่พริกได้เยอะจะทำให้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ นี่ค่ะเช้านี้วันนี้เมนูง่ายๆ วันนี้ได้กระเจี๊ยบมาแบบ คุณยายเขาเก็บมานั่งขายนะคะทุกคนยี่สิบบาทเนี่ย ทำกำละห้าบาทเนาะยี่สิบบาทห้ากำนะคะทุกคน เนี่ยใส่ไปข้างในแล้วด้วยเนาะได้เยอะมากนะคะกระเจี๊ยบวันนี้แล้วก็สดๆนะคะสวยๆแล้วก็ชอบกินนึ่งนะคะเพื่อนๆผัดน้ำมันหอยก็อร่อยเนาะมีประโยชน์ดีด้วยนะคะ แต่อ่าต้มกับนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าชอบนึ่งมากกว่า พอนึ่งมันจะไม่ค่อยมียางนะคะเพื่อนๆก็จะแห้งๆไปมีแหละแต่มีเล็กน้อย แต่ถ้าเอาไปต้มเนี่ยก็คือยางจะเยอะนะคะเนี่ยนึ่งเอานะคะวันนี้ใช้เครื่องนึ่งนะคะสบายๆเลย เป็นปลานิลนะคะทุกคน ก็จะมีบวบงูนะคะนี่ มีผักมี กระเจี๊ยบนะคะสะดวกสบายมากๆ แม่ก้อยไลฟ์ไปกี่นาที เก้า นาที ก็คือตำน้ำพริกจริงๆอ่ะ ใช้เวลาตำไม่กี่นาทีนะคะทุกคนเนี่ย แป๊บเดียวเองเนาะ ใส่หม้อทอดนะคะ ง่ายดีเพื่อนๆไม่ต้องไปคั่วให้แบบว่าไอ้นี่ แต่เขาก็จะแห้งๆไปเฉยๆนะคะ ใส่ลงไปเลยหอมกระเทียมที่เราล้างแล้วปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เห็ดที่เราล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ถ้ามีปลาทูก็ใส่ปลาทูด้วยได้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีเนาะ ใช้หม้อทอดนะคะ สิบ นาทีก็คือออกมาแห้งๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาตำได้ อันนี้จะเป็นแจ่วเห็ดนะคะ หรือน้ำพริกเห็ดจะเรียกอะไรก็ได้เนาะ อันนี้ใส่มะเขือด้วยนะคะ มะเขือเทศสองลูก เห็ดฟางนะคะ แล้วก็จะมีพริกหอมกระเทียมเนาะ โขลกรวมกันนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเห็ดที่เราแบบ อ่า ใส่หม้อทอดออกมาแล้ว หรือนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราตำอ่ะ มันจะตำยากนะคะ ตัวเห็ดน่ะ เขาก็จะกิ้งไปกิ้งมากับครกเราอะนะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้า ใส่น้ำอุ่นนิดนึงนะคะ น้ำปลาร้าผงชูรสเนาะ แค่นี้เลยนะคะ วันนี้แม่ก้อยปรุงแค่นี้ ใครจะใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าออกแบบว่าเออติดหวานชอบรสหวานนิดนึงนะคะ ใครไม่ใส่ปลาร้าก็ปรุงธรรมดานะคะ ผงชูรส อ่า น้ำ น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆอยู่ที่เรานะคะ ชอบแบบไหน แม่ก้อยใส่ปลาร้าก็ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่แค่ ประมาณช้อนนิดๆนะคะ ช้อนนิดๆก็พอเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวรอปลานึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะคะ แม่ก้อยน่าจะได้ไลฟ์แค่นี้แหละ ถ้าแบบว่าจะให้อยู่รอดูปลาสุกก็ <laughs> เหมือนจะนานไปหรือเปล่า สำหรับหม้อนึ่งนะคะ เพื่อนๆไปหาดูในต๊อกต๊อกได้นะคะ เนี่ยแม่ก้อยก็ กดมานะคะ ทุกคนตัวนี้ดี นึ่งดีมาก นึ่งขนมขนมได้หมดนะคะ ก็คือ เสียบปลั๊กไฟอะเนาะ มันเป็นใช้ไฟบ้านนะคะทุกคน อันนี้ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาที ก็จะใช้เวลานานกว่าการใช้แก๊สนิดนึงนะคะ แต่ก็สะดวกสบายเนาะ ทำไข่ตุ๋นหุงข้าวได้จบในหม้อใบนี้เลยนะคะ ในเครื่องนึ่งเครื่องนี้ แม่ก้อยเคยทำคลิปลงแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง นึ่ง อ่า อะไรอะ ไข่ตุ๋นนะคะ อร่อยมากเนาะ มันจะแบบไปเรื่อยๆอะทุกคน แล้วก็ ตัวหม้อนี่คือต้มชาบูได้ด้วยนะคะ ทำชาบูได้ด้วย ก็สะดวกสบายดี แต่ยังแม่ก็ยังไม่เคยทอดนะคะ เห็นเขาบอกว่าทอดได้ เพราะว่าเขาเคลือบมาอย่างดี แต่เคยแต่ต้มชาบูแล้วก็นึ่งนะคะทุกคน ที่จริงเขาจะมีอีกชั้นหนึ่งนะ มีสามชั้นนะคะ เออ ก็ชั้นนี้แหละ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะใส่ที่นึ่งได้อีกตรงนี้นะคะ เป็นแผ่นรองเนาะ แล้วก็เป็นฝาปิดนะคะ นึ่งไก่ นึ่งหมู นึ่งอะไรได้หมดนะคะ สะดวกสบายเนาะ ราคาตอนนี้เขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะทุกคน Flash sale อยู่เนาะน่าจะอยู่ประมาณเก้าร้อยเหลือเก้าร้อยกว่าบาทนะคะตอนแม่ก้อยกดมาพันกว่าบาทนะใครชอบก็ลองไปหาดูนะคะของ คาวูนะคะทุกคนนี่ แต่เห็นแบบบางทีพวกแม่ค้าขายพวก ซาลาเปานะคะหรือว่าพวกขนมจีบนึ่งเนี่ยเขาใช้ตัวนี้แหละ เสียบปลั๊กขายได้ทั้งวันนะคะ อ่ะแม่ก้อยไปดีกว่าวันนี้ วันนี้ขอตัวลานะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะอาจจะแบบ ไลฟ์ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะคะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ